ค่ายนี้เหมาะสำหรับการ์ดอะไร อย่างแบบ พี เอส เอ เอาการ์ดอะไรส่งดี บี จี เอส ส่งการ์ดอะไรดี หรือ ซี จี ซี ส่งอะไรดีนะครับ อันนี้เนี่ย คลิปนี้คลิปเดียวมีคำตอบให้เลยเอาผมเริ่มจากค่ายที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดแล้วกันนะครับ ก็คือค่าย พี เอส เอ ปัจจุบันก็เกรดการ์ดทะลุไปหลัก หนึ่งร้อย ล้านใบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พี เอส เอ เนี่ย เป็นค่ายเกรดการ์ดที่ค่อนข้างเก่าแก่นะครับ แล้ว มาตรฐานค่อนข้างสูง การ์ดที่เหมาะกับการเกรดที่ พี เอส เอ เนี่ย ผมเรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งตลาดแล้วกัน โดยเฉพาะการ์ดวินเทจนะครับ การ์ดวินเทจของผมเนี่ยตัดรอบที่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ลงไป อย่างเช่นใบนี้ที่อยู่ในมือผมนะ จะเป็น Diego Maradona อาร์ ซี อันเนี้ยปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เกรด พี เอส เอ อ่ะชัวร์ที่สุด เขาจะเช็คให้เลยว่าการ์ดแท้ไม่แท้สภาพเป็นยังไง อันนี้นะมาราโดน่านะครับ เพราะว่ามันดูแล้วอ่ะอาจจะเจอของปลอมง่ายมากเลย แต่ตัวอย่างเทียบอ่ะเขามีเยอะมาก ก็เขาจะตรวจเช็คให้อย่างเรียบร้อยเลย ว่าแท้ไม่แท้ สภาพยังไง อันนี้คือ พี เอส เอ ที่ผมแนะนำนะครับ ว่าจะให้เกรด อีกประเภทหนึ่งที่ ส่งเกรดกันประจำของ พี เอส เอ ก็คือการ์ดที่นักกีฬาเซ็นบนการ์ด base นะครับ ตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างเมสซี่เนี่ยครับ เมสซี่ลายเซ็นเขาก็จะเกรดมาว่าการ์ดอะแท้ไม่แท้ อันนี้ถ้าเกิดการ์ดแท้ออกสกอร์ให้ก็ดี อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแท้สภาพเก้าลายเซ็นสภาพสิบ คือความสมบูรณ์ของลายเซ็นอะเต็มสิบเลย เพราะว่าเซ็นเต็มแล้วมีการเซ็นที่แบบไม่หลุดขอบ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่สองนะที่เหมาะสำหรับ พี เอส เอ ก็คืออันแรก การ์ดวินเทจ อันที่สองการ์ดเซ็น on card ที่เป็นการ์ด base ไม่ได้มาจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ ประเภทถัดมาพวก อาร์ ซี การ์ดทั้งตลาดเลยก็ได้ อันเนี้ยจะเหมาะสำหรับค่าย พี เอส เอ อย่างเช่นใบนี้ครับ Erling Braut Haaland เนี่ย ใบเนี้ยเป็น อาร์ ซี ของ Haaland เขาผลิตมาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ใบ มีการเกรดเข้า พี เอส เอ อ่ะเกือบครึ่งอะครับ แล้วก็ได้เกรดสิบมาก็ ไม่กี่ใบ ได้ประมาณ สี่สิบ กว่าใบ ที่เหลือคือมันจะไม่เต็มสิบ พี เอส เอ เขาจะถนัดกับ ของพวกนี้ แล้วราคามันจะค่อนข้างแข็งมาก อันนี้คือ พี เอส เอ นะ อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกการ์ด one of one นะครับ ทุกกีฬาเลย อันนี้สมตัวอย่างยกตัวอย่างเป็นการ์ด เอฟ วัน แล้วกันของอเล็กซานเดอร์อัลบอนนัก เอฟ วัน ชาวไทยนะ อันนี้ก็เป็นการ์ด one of one นะของอัลบอน คือการ์ด one of one อ่ะ ส่วนตัวผมมองว่าเกรดค่ายไหนก็เหมือนกัน แต่ พี เอส เอ อ่ะ มาตรฐานเขาจะค่อนข้างสูง ก็ก็ออกมาว่า ได้เกรดเท่าไหร่ที่เป็น one of one ซึ่งต่อให้ไม่ได้เกรดเก้าเกรดสิบเนี่ย ออกมาได้เกรดห้าเกรดหกเกรดเจ็ดเนี่ย อย่างน้อยมันก็คือใบเดียวจริงๆ เพราะมันคือ one of one อันนี้คือ พี เอส เอ แล้วตอนหลังเนี่ย slab เขาใช้ slab แบบใหม่ที่มีความแข็งแรงความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง ทำให้ไม่แตกหักง่ายๆ แล้วก็กันกระแทกกันรอยได้ด้วย ถัดมาผมจะพูดถึงค่าย บี จี เอส นะครับ ว่าทำไม บี จี เอส เนี่ยถึงเหมาะกับบางอย่างไม่เหมาะกับบางอย่าง การ์ดที่เหมาะกับ บี จี เอส จริงๆเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าการ์ดที่ลุ้นคะแนนเต็ม สิบ นะครับ สิบ แบบ perfect สิบ เลยที่ออกมาได้ บี จี เอส สิบ นะครับ ยกตัวอย่างจะเป็นการ์ดโปเกมอนนะครับ เป็นอันนี้แล้วกัน ตัวเนี้ยก็คือ Umbreon นะครับ Umbreon เนี่ยครับที่เป็น บี จี เอส Black ก็คือคะแนนเต็ม สิบ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Centering ขอบมุมพื้นผิว คือสมบูรณ์ที่สุดละ มันจะออกมาเป็น สิบ ดำเนี่ย พอเป็น สิบ ดำเนี่ย population มันค่อนข้างน้อย คะแนนของการ์ดแล้วก็ราคาของการ์ดเนี่ย มันสูงปี๊ดเลยกระโดดจาก พี เอส เอ สิบ ไปหลายเท่าเลย ซึ่งการ์ดโปเกมอนที่มี population ของ พี เอส เอ สิบ เยอะๆเนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่ แล้ว บี จี เอส Black ยิ่งน้อยเนี่ย ราคาจะโดดแบบหลายเท่าแล้วโดดแบบโดดน่าเกลียดเลย บางทีอาจจะเห็นการ์ด พี เอส เอ สิบ ในแบบเดียวกันเนี่ย ราคาอยู่ประมาณหลักร้อยเหรียญเอง แต่ว่าพอเป็น บี จี เอส สิบ สีดำเนี่ย ราคาไปแบบทะลุประหลอดแตกเกือบหมื่นเหรียญเลยก็มี เพราะความหายากของมัน และตัวเทียบมันมีน้อยจริงๆ บี จี เอส ที่เขาเกรดกันนะที่ลุ้นเกรดสิบเนี่ย ก็เลยได้รับความนิยมมากกว่า เนื่องด้วยว่ามันออกคะแนนได้ยากมากกว่าจริงๆครับ ส่วนตัวผมจะแนะนำ บี จี เอส เนี่ยจะเป็นพวกการ์ด ที ซี จี นะครับ ก็คือการ์ดการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหรือดราก้อนบอลที่อยู่ในมือผมนะ คือพวกเนี้ย บี จี เอส อ่ะ มันน้อยมากจริงๆ อย่างแบบใบนี้อ่ะ ตอนที่ผมได้มา population มันมีอยู่แค่ เจ็ด ใบเองทั่วโลก แต่ว่า พี เอส เอ สิบ อ่ะ เยอะมากหลายร้อยใบทำให้ความหายากอ่ะ และราคามันพุ่งขึ้นไปอีก เนี่ยครับ อย่างเงี้ยที่เหมาะก็คือจะเก็บทั้งที บี จี เอส สำหรับการ์ดการ์ตูนนะ สิบ ดำไปเลย ถ้าไหวไป สิบ ดำเลย มันแพงจริง แต่ราคามันแข็งจริงเหมือนกัน นี่นะครับอย่างตัวอย่างนะเนี่ยคู่นี้เป็นดราก้อนบอลนะ ที่ผมเก็บไว้ส่วนตัวเนี่ย หรือแบบตัวยากๆก็แบบนี้ครับการ์ดดราก้อนบอลนะมาถัดมาก็จะมีอีกค่ายหนึ่งที่เน้นเกรดการ์ดที่เป็นการ์ดการ์ตูนโดยเฉพาะเลย ที ซี จี เป็นหลัก การ์ดกีฬาก็รับนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำเป็นการ์ดประเภท ที ซี จี มากกว่า อย่างพวกโปเกมอนดราก้อนบอล วันพีซหรือแม้กระทั่ง Magic the Gathering นะครับ ก็คือค่าย